ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ มาคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเบรกสุ่มนะครับเบรก Wonder Crab แล้วก็ผมเปิดมาเนี่ยผมได้เป็น buff ตัวผลิตโล่แล้วก็ผลิตเยลลี่มานะครับก็คือเปิดมาเนี่ย buff แรกเนี่ยเป็น buff สาย legend เลยนะครับแล้วก็มันมีก่อนเริ่มเกมเนี่ยผมจะได้ตัว อีเวนท์ที่เป็น lobster ก็คือเมื่อเราสไลด์แล้วเราจะได้แม่เหล็กนะครับแต่แลกกับการที่ว่าเราจะมี debuff พลังงานลดลดลดเร็วขึ้นเออก็ลองดูคือตอนนั้นผมเลือกเพราะว่าเฮ้ยอยากลองดูแต่ปรากฏเออมันได้ buff มานะครับ buff อันเนี้ยเออก่อเยลลี่มาผมไม่รู้ว่าเราจะเล่นไปทางไหนได้บ้างนะต้องดู buff ระหว่างทางในไม้สามสี่ห้าเพราะว่าอันเนี้ยไม้แรกเนี่ยผมไม่ได้วิ่งนะก็คือกดกดข้ามๆมานะครับคือผมรู้สึกแค่ว่าเบรกเนี้ยเบรกรอบเนี้ยมันจะมี feel เหมือนตอนเบรกที่เราให้ common แบกอยู่นะ ก่อนหน้านี้ที่เป็นแบบว่าเออเก็บ buff เก็บ buff ปุ๊บแล้วไปตึงๆแบบไม้หลังๆอะไรเงี้ยมันพอจะทำแบบนั้นได้ในบางครั้งคิดว่านะลองจริงได้ไหมเนี่ยไม่รู้หรอกเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีโอกาสได้ลองนะครับ อ่านี่ไม้แรกเนี่ยไม่ใช่ไหมเออไม้สองแต่ผมตีว่าคือไม้แรกของผมนะยังไงอันดับเราก็ตามเพราะเราไม่ได้วิ่งไปนะครับเออเพราะว่าที่ที่ที่ผมคิดด้วยตรรกะเนี่ยเออแป๊บนึงนะ เออ เอาดีป่าวะ อ่ะก็ได้นะได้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 คือผมคิดด้วยตรรกะเนี้ยเพราะว่า เพราะว่าด่านสุดท้ายอ่ะมันดูต่อยากอุ้ยได้อะไรบ้างเนี่ยโหโคตรเกลือ โหได้ฟันเฟืองมาสองตอนนี้มีห้าทับหกอยากได้ buff นี่อยู่นะไอมันจะมี buff ที่ผลิตผลิตผู้อ่ะเอออันนั้นน่ะ ที่เป็น buff เฟืองอ่ะอุ้ยถ้าได้นี่ก็บันเทิงอยู่นะแล้วก็ถ้าผมได้อันนั้นนะเดี๋ยวไม้หกผมว่า buff stack เยลลี่เนี่ยเยลลี่ทุกชนิด stack อ่ะก็น่าเล่นอยู่นะน่าเล่นอยู่นะครับอ่ะมันเพิ่งไม้สามเองเดี๋ยวขอดูระหว่างทางไปเรื่อยๆก่อนอ่ะไม้นี้เนี่ยผมจำได้ว่าจุดอ่ะเราห่างน้อยกว่าเดิมนะครับอันนี้ใกล้ตุยแล้วเพราะของเดิมเนี่ยเราห่างจากยี่สิบเก้าน่าจะหลักสองร้อยมั้ง อันนี้เนี่ยร้อยห้าสิบก็ดูดีขึ้นมาหน่อย เอ่อลี่ ลี่ โอ้ต้องเอาละนะครับ ผมว่าตัวตัว season ในรอบนี้นี่คือแบบต้องเลือกจริงๆอ่ะมันปฏิเสธยากอ่ะมันออกกล่องให้เยอะขนาดนั้นไหน ได้มาได้มา สองฟันเฟืองเหรอเกลืออยู่นะเนี่ยมาอีเวนต์อีเวนต์ ขอดูหน่อยดิ มีใช้พลังโอ้โห ไม่ตรงกับไอ้ buff legend อันแรกเลยวะ <laughs> อันแรกอะพอได้อยู่แต่ผมจะไปต้องเอาแม่เหล็กซ้อนสองอันเลยเหรอนะเพราะเรามีแม่เหล็กอยู่แล้วอะ ว่า หรือสองดีวะหรือสองกับสามดี คืออันแรกมันก็ดีมันแง่ของการเพิ่มคะแนนเยลลี่แต่ผมมีแม่เหล็กแล้วว่ะเอ้ยเลือกยากจังอะ หรือเป็นสองดีวะหรืออันแรกดีวะ อันสามก็น่าสนโอ้โหได้หมดเลยอะเฮ้ยแต่อันสามมันต้องทำลายอะ สองกับสามนี่ความหมายจะดูคล้ายๆกันหน่อยแต่สองมันดูต่อยอดได้ไหมเพราะว่าเราเหมือนเรามี buff นี่เนี่ยมีผลิตหมีชมพูหมีเหลืองเนี่ย อันแรกก็ได้นะ แม่งได้หมดเลยอ่ะสามก็ได้โอ้ยอันแรกแล้วกันนะ แม่เหล็กแรงๆมาเลยเมื่อกี้ผมมีช็อตลังเล buff สองกับสามหน่อยคือสองอ่ะอ่าแน่นอนมันต่อยอดได้แต่มันก็ต้องใช้ทำลายอ่ะแล้วถ้าผมเล่นอันนั้นอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปเล่น buff ผิดหรือเปล่าไหนก็เออทางเยลลี่แล้วก็ลองดูอย่างน้อยเนี่ยเรามีแบบแม่เหล็กแบบว่าตึงจัดก็คือไม่ต้องสไลด์ก็ดูดได้นะครับ คือมันทับกันมากเลยนะถ้าผมรู้ว่ามันจะออกอย่างนี้นะผมไม่เลือกไอ้ buff ไอ้อีเวนต์ lobster ไม้แรกหรอกแต่แหมใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะเอาจริงแล้วเนี่ยเพราะว่ามันมีตาที่ผม test หลังไมค์อ่ะบางตาแบบโอ้ย buff ผมดีมากเลยนะแบบค้ามาเป๊ะๆขาดอย่างเดียวขาดแม่เหล็กคือมันก็มีแม่เหล็กแหละในตัวอีเวนต์อ่ะแต่มันไม่ได้ออกง่ายไงเออแล้วผมก็เลยเจออันนี้ lobster ก็เลยหยิบมาก่อนเพราะเผื่อเราเจอซวยปรากฏว่าเอ้ยดวงดีเกินไปออกแม่เหล็กกว่าอันนี้ เออซะงั้นอันนี้ลูกพี่โซดาเฮ้ยแต่น่าจะขึ้นยี่สิบเก้าแล้วนะนะเท่ากับว่าตอนเนี้ยแต้มเราค่อยๆเป็นบวกเรื่อยๆนะเพราะว่าอันดับเราบวกขึ้นขนาดเป็นโซดาที่แน่นอนแหละเรื่อง buff อะดีแต่ตัวมันแต้มไม่ค่อยมีอยู่อุ้ยผมจะลากถึงหมดแล้วทางไหมนะ ถึงไหมนะ น่าจะไม่ถึงว่ะไม่ถึงโอ้ขาดเยอะเลย อ่ะดูไม้ห้ากันอันดับยี่สิบอันดับอันดับผมไม่ไม่อะไรมากขอดู buff ดีกว่า อุ้ยเอาเลยเอาเลย lobster นะครับได้แปดกล่อง ขอแบบเข้มๆหน่อยพี่ชาย ก่อนก่อนหน้านี้นี่คือได้แต่อุ้ยได้มาอุ้ยอุ้ยเยอะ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 อุ้ยสี่อันแจ่มมากโหได้ทำลายแล้วอ่ะอุ้ยผมเริ่มเสียดายที่ไม่เอาอันสองแล้วเมื่อกี้ คือเมื่อกี้เสียดายไงนะครับผมโอ้โหถ้า อีถ้ามันออกขนาดนั้นนะผมว่าไอ้ buff ไอ้เกี้ยไอ้ buff สองอ่ะโคตรน่าเลือกเลยแล้วเราก็ต่อยอดเออไปเล่น stack หมีก็ได้หรือ stack เยลลี่ก็ได้เหมือนเดิม หรือจะไปทางเยลลี่ไอหินก็ได้นะครับ แหมเลือกแม่เหล็กมานะครับเออแต่ไม่เป็นไรเล่นมาแล้วก็เล่นมาแล้วนะครับเผื่อบางทีเราขี้เกียจสไลด์ไงเออมันก็จะช่วยเราเขาเรียกว่า <laughs> เมื่อยนิ้ว น้อยลงหน่อยไม่ต้องมานั่งสไลด์เอาแม่เหล็ก เออเผื่อเสียจังหวะไงก็คิดในแง่ดีคิดในแง่ดีผมปลอบอยู่ไม่เป็นไรผ่านไปแล้วเฮ้ยแต่ต่อไปไม้ห้าเดี๋ยวหูยผมยัง เลือกยากจังเดี๋ยวค่อยไปคิดหน้างานเอาแล้วกันตอนนั้นอะว่าเอ้ยเลือกเป็น buff อะไรดีนี่อันนี้ชุบขึ้นมาเนี่ยอันดับเนี่ยหูยขับขยับขึ้นมาเยอะนะตอนแรกมันประมาณยี่สิบแปดใช่ไหมอันนี้นี่คือจะขึ้นหลักเลขหนึ่งแล้วนะครับปั๊บปั๊บ นี่พอดีสวยเลยครับ perfect มาก อันดับยี่สิบเอ็ดโอ้เกือบขึ้นยี่สิบนะ เออเกือบขึ้นยี่สิบมา เลือกอะไรดี <laughs> เออ เฮ้ยแล้วมันออกอันแรกสุดเลยว่ะ โอ้โหในเฟืองอย่างห้าทับหกที่ผมอยากได้ไอ้พูดเอาอ่ะแต่ไม่รู้คือถ้าผมเลือก stack มาถ้ามันออกพูดเนี่ยมันจะแจ่มมาก มันจะออกหรือเปล่า ขอดูก่อนมีแคนดิเดตอะไรบ้างแม่เหล็กไม่เอาอยู่แล้วมีอยู่แล้ว ทำลายก็จริงมันสามารถผลิตเยลลี่ได้หลายแบบนะ แต่แต่กรอบมันเลือกซ้ำไม่ได้เพราะเราเลือกไปแล้ว แต่ตอนนี้แม่เหล็กเราโหดจัดแม่เหล็กแบบเวอร์มากเลยคงต้องไป stack stack เยลลี่ทุกชนิดแหละอืมไปเริ่มไม้หกก็ยังโอเคนะเพราะว่าเบรกรอบนี้ อุ้ย เอาเลยแล้วกัน หกอันก็ดี คือโบนัสมันยากนะเว้ย โบนัสเนี่ย ไอตัวอีเวนต์โบนัสเนี่ย ตัวที่ง่ายสุดเนี่ยเป็นโซดา อันนี้เปิดดีก่อนอุ้ยได้มาเกียร์นะสามอันก็กลาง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 มามามาขอ buff ปูปาร์ตี้หน่อย นี่นี่นี่อันแรกอันแรกแล้วอันสองเหรียญอันนี้หมึก มาอุ้ยจะโชคดีนะ เราได้ buff นี้หลังจากที่เราหลังจากที่เราเลือก buff stack มาเนี่ยโอ้ lucky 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 นะครับ จัดเลยจัดเลยไม่เออ แต่ buff นี้มันดูแล้วมันไม่ได้เขียนใช่ไหมว่ามันเก็บได้กี่อันอ่ะเฮ้ยถ้ามันซ้อนกันเยอะๆเนี่ย มันน่าจะทำ loop ได้ง่ายอยู่นะ เออ อันนี้ชื่ออะไรนะสตีเวียโนวานะครับ ไปลูกพี่ ไม้คือผมคิดว่าทั้งตัว stack เยลลี่หมี stack ทำลาย แล้วก็ stack เพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดเนี่ยสำหรับเบรกนี้นะ ผมคิดว่าเลือกการเลือกในไม้หกเนี่ยไม่ได้สายเกินไป เพราะว่ามันมีหลาย ๆ buff ที่เราสามารถเอื้อในการเร่งให้ stack มันขึ้นได้เร็วมาก ถึงแม้จะเป็นไม้หกก็ตาม แล้วก็ด้วยตัวด่านด้วย ฉะนั้นเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วอะครับ ในเบรกอื่นๆอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้เอ้ยบางเบรกเอาอะเออ buff stack เนี่ยไม้หกเราไม่เลือกนะเพราะมันช้าเกินไปใช่ไหมแต่รอบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ช้าเกินไป ยิ่งโดยเฉพาะถ้าถ้าเล่นเป็นแบบสายดองแบบผมนะก็คือไม่ได้วิ่งทุกไม้อะคืออาจจะไม้หนึ่งสองสามสี่ดองอะไรเงี้ย buff stack ก็คือยิ่งดีนะเพราะว่าเบรกเนี่ยถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่แบบสุดท้ายเออมันแล้ว map ก็จะมีจุดเด่นเยลลี่ในการฟาร์มแต้มอยู่แล้วนะครับนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพิ่มคะแนนโอ้เนี่ยดูดิโอ้โหเยลลี่ป๊อปป๊อแปะแปะนะครับผมนี่ผู้เหรียญก็ดีอย่างหนึ่งมันก็นับเป็นเยลลี่ทุกชนิดเหมือนกัน ก็จะช่วยเรื่องของตัว stack เยลลี่ดาวแล้วก็ stack เยลลี่ทุกชนิดนะครับโอ้ยไม่อยากจะคิดเลยว่ะตอนนี้ไม้สิบนี้แต้มเราจะดีเท่าไหร่แต่ถือว่าเราโชคดีนะ ว่าเราได้ buff event ที่ตรงกับ buff legend ที่เราเลือกพอดี buff event มันค่อนข้างสูง คือบางทีผมอัดคลิปอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเฮ้ยเราได้เราได้ buff ตอนเลือกตัว หรือ buff สุ่มจากกล่องอะไรเงี้ยเฮ้ยดีหมดเลยนะติดอยู่อย่างเดียวเลยไอ้ buff จากฟันเฟืองอ่ะแม่งเกลือ <laughs> เออเกลือทีเดียวพอทนบางทีแม่งเกลือสองชุดติดพอเลยนะครับแล้วมีอีกบางทีโอ้มาแปดกล่องนะของโบนัสบางทีนะแม่งแบบมีว่างเปล่าอ่ะผมเคยมากเคยเจอมากสุดเจ็ดกล่องนะผมอยากรู้เออเพื่อนๆเจอว่างเปล่าเนี่ยบ่อยกันหรือเปล่า ผมว่าเจอแบบเจ็ดจากแปดอ่ะมีรอบหนึ่งจำได้เลยโอ้โหโคตรเศร้าโอ้โหแต่ตอนนี้ก็พันล้านแล้วครับนี่ขึ้นระดับเล็กหลักสิบสบายสบายเรามี buff นี่เรา run buff เรา stack run เรื่อยๆถึงแม้จะเป็นไม้แรกแต่ stack เราก็ run อยู่ว่าเยลลี่เราก็เยอะเยลลี่เราก็เยอะ นี่ ผมว่าเราน่าจะผมไม่รู้ว่าจะวนฟันเฟืองได้กี่รอบนะครับฟันเฟืองเนี่ยมันไม่จำกัดนะก็คือกี่รอบก็ได้แหละถ้าถ้ามันออกให้คุณนะถ้ามันออกนะ <laughs> มันออกนะมันมันมันไม่ง่ายนะมันไม่ง่ายนะ ตอนนี้เนี่ยขึ้นระดับสิบแปดแล้วก็ map นี้เนี่ยจริงๆถ้าเราเลือกไอ้ไอ้ buff เก็บดาวนะนะแบบที่กีดขวางเยอะแล้วเราก็จะแบบอุ้ยฟาร์มเยลลี่หมีได้แบบจุใจ จุกใจแต่เราไปเลือกแม่เหล็กซะแล้วในตอนนั้นอ้าวก็ดีอย่างน้อยได้เพิ่มคะแนนเยลลี่มาไงเออเราอาจจะเลือกถูกอยู่แล้ว ไม่มีชุบตอนนี้อยู่อันดับสิบแปด สิบแปดนะครับเฮ้ยอ๋ออันนี้ผมจำได้ว่าซ้ายเนี่ยมันจะแจกอะไรฟรีขวาเป็นคุกกี้ legend ติ๊กตอกติ๊กเล่นอะไรดีแต่ว่า ถ้า legend เนี่ยก็จะมีนางฟ้าทะเลกับเจ้าทะเลลึก แต่ถ้าอะไรที่พังมันจะการันตีเลยและถ้าสมมติเราไปเจอแบบตัวโบนัสเนี่ยเราก็จะเป็นหนึ่งบวกแปด เอ้ยแต่นี้มันได้อะไรเลยนะไม่ใช่เป็นกล่องนะหนึ่งอะไรอาจจะเท่ากับสามสี่กล่องก็ได้ใช่ไหมเออแต่ผมเล่นคุกกี้แหละ <laughs> โม้ไปเรื่อยแต่ก็เล่น legend จริงๆมัน legend มันอยู่ในใจผมอยู่แล้วนางฟ้าทะเล เดี๋ยวจะจริงๆเจ้าทะเลก็น่าเลือกเอาเลยดีกว่าวะ เออเอาเลยเอาเลยนะครับเอาเลยเอาเลย ตอนแรกคือคือสองตัวเนี่ยนางฟ้าทะเลกับเจ้าทะเลลึกเนี่ยผมอยากเล่นนาง นางฟ้าทะเลมากกว่าอยู่แล้วเปิดกล่องอุ้ย เฮ้ยสี่อันนี้ดวงดีนะครับสี่อันนี้สำหรับผมถือว่าเยอะนะ สี่อันก็คือครึ่งหนึ่งจากแปดกล่องเอ้ยได้เลือก buff เว้ย มี นี่เอ้ยเราเลือกอันนี้ก็ได้นะเอ้ยมันกลับมาให้เราเลือกว่ะ เฮ้ยเวลาที่เราน่าจะเอ้ยมันมีปุ๊อืมโอ้โห จริง bonus time ก็น่าสนใจอุ้ยมัน มันดูเข้าเขาหมดเลยเนาะ อ่า อุ้ยมันเลือกยากจังอ่ะผมว่าอันสองอาจจะอ่าอันสองไม่เอานะโอเคอันสามอ่ะอย่างน้อยก็คือเมื่อกี้อันอันหนึ่งเนี่ยก็ดี คือผมยังไม่เคยหยิบหรอก แต่เออมีเพื่อนๆก็คอมเมนต์กันเอ้ยพี่ ลองใส่ bonus time ไหมผมว่าเดี๋ยวอันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งก็ได้ก็คือเล่น bonus time จริงจังๆเลยนะต่อที่เมื่อกี้ผมคั่นเรื่องนางฟ้าทะเลไว้ คือผมอ่ะแน่นอนเดี๋ยวเราอ่ะ main นางฟ้าทะเลเราชอบแบบ skill คลื่นน้ำไงอ่ะแน่แน่นอนตัวนี้มันใหม่กว่าแต่แบบใจเราก็อยู่ที่นางฟ้าทะเลนะนี่ตอนนี้เรามี buff อันนี้มาแล้วทำลายแล้วออกมานะครับ นี่ครับอันนี้สี่ร้อยนะครับผมไป อุ้ยคือ bonus time โห คือ bonus time ทีหนึ่งสองร้อยล้าน สองร้อยล้านและพึ่งไม้เจ็ดโอ้คิดสภาพดูถ้าเราขึ้น bonus time ตอนไม้เก้าไม้สิบโอ้ทีหนึ่งจะกี่ร้อยล้านแต่เราข้ามไอ้ buff นั้นไปแล้วคือไอ้ buff นั้นน่ะ จริงมันมีนัยยะคล้ายๆกับตัวไอ้ลูกแก้วเหมือนกันเพราะว่า แน่นอนเราขาด buff ที่ทำลายสิ่งขวางแบบโหดๆเรามีที่มันช่วยทำลายสิ่งขวางบ้างแต่ไม่ได้แบบตึงๆขนาดนั้นไง เออแต่ไม่รู้ว่าเออคือตอนนั้นอะผมคิดว่าเอ้ยเป็นไอ้ลูกแก้วมาเนี่ยอาจจะดีกว่านี้ที่ว่าเรามี buff ที่เก็บลูกแก้วแล้วเยลลี่มันเยอะอะแต่เห็นแต่ bonus time เมื่อกี้สองร้อยล้านก็ มันก็น่าสนใจนะอันนั้น <laughs> เออมันเยอะนะมันก็เยอะอยู่ แต่ทำลายสองร้อยชิ้นผมไม่รู้มันเยอะขนาดไหนด้วยไงคือแบบถ้ามันไปอยู่ใน map สุดท้ายอะไรเงี้ยสองร้อยชิ้นอาจจะดูน้อยไม่ใช่อาจจะดูเยอะแต่ถ้ามันอยู่ใน map เมื่อกี้เออสองร้อยชิ้นไม่น่าจะยากอะไร สองร้อยชิ้นเนี่ยถ้ามันมี buff หินมาเนี่ยมันมันสบายมากเพราะว่ามันมัน chain มันต่อเนื่องกันอยู่แล้วถ้าผมเข้าใจถูกเนาะน่าจะเข้าใจถูกแหละก็คือ buff หินเนี่ยมันนับเป็นสิ่งกีดขวางในใน buff พวกจำนวนทำลายอยู่แล้วมันก็จะต่อเนื่องกันเป็น เป็นเป็นเป็น combo ดีแต่คือเราไม่ได้เล่นทางนั้นไง อ่า หนึ่งหกตอนนี้พันเจ็ดนะครับสองพันก็ไหวอุ้ยตอนนี้ขึ้นอันดับสิบสามเลยนะ เออแล้วแต้มเราแบบโตแบบยังมีนัยสำคัญไม่เมื่อกี้เราเยลลี่ชิ้นละหมื่นสอง มันเนี่ยจะแตะสองหมื่นแล้วก็ได้นะ อุ้ยเท่ากับว่าถ้าสมมติสมมติไม้นี้มาขึ้นไปถึงสองหมื่นแล้ว และ buff นั้นน่ะสองหมื่นหรือสามหมื่นอ่ะสมมติตีน้อยๆเลยสองหมื่นตอนนี้คือเราเพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดชิ้นละสี่ห้าหมื่นเลยนะครับเอ้ยแล้วเยลลี่เราแบบเยอะมันก็ไม่ได้มากหรอกแต่ก็มาเรื่อยๆอยู่นี่เนี่ยไอ้ดาวระเบิดเนี่ยแจ่มว้าวมาก นี่นี่ตอนนี้สองพันหนึ่งครับสองพันหนึ่งปั๊บปั๊บโอ้ยเนี่ยโอ้ยฟินนะเข้ามาแล้วแบบตุ๊บตุ๊บตับตับนี่นี่แล้วก็ระเบิดไปอีกโอ้โห นี่ผู้ดาวเนี่ยมันมาเรื่อยๆเลย อันนี้เอ้ยเอาเปิดไม่เอาไม่เป็นไรนิดหน่อยนิดหน่อย นี่ตอนนี้ขึ้น top สิบแล้วนะครับ เออนี้ใกล้ตายพอดีจบเกมสองสี่หนึ่งเก้า ขึ้นอันดับเก้านะครับมาเอาวะเอาวะ ทรงดีนะทรงดี อันนี้ใช้พูดไหมครับพี่เออไหน อู้ อู้ ผมว่าเอานะ เอาเอาเพราะว่าเมื่อกี้อ่ะแน่นอนเป็นสัตว์เลี้ยง legend อันนี้แจ่มมากแล้วก็สมบัติชิ้นสามด้วย ขอสักสี่เฟืออุ้ย โอ้ได้เนี่ยหนึ่งเฟือแต่ได้โอ้แม่เหล็กไปเลยไอ้แม่เหล็กอะไรจะเยอะขนาดนั้นอ่ะตอนนี้เนี่ยเราได้เป็นเพิ่มคะแนนเยลลี่หมีจะเป็นตัว epic มา มันก็ดีแหละนะครับเออแต่แบบ ติดอย่างเดียวนะคือ buff epic มีตั้งเยอะนะและ buff epic ก็ไม่ได้ออกง่ายจากกล่องแม่งเอ้ยออก buff epic ไม่พอออก buff แม่เหล็กอีกอะไรจะขนาดนั้นวะไอ้แม่เหล็กในคลิปนี้แม่เหล็กผมบอกเลยว่าหนาจัดอันนี้ skill เดียวเนี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบเมื่อกี้นะไอ้ที่มันดูแต้มพุ่งไปสามร้อยเพราะว่ามันได้ตัวเยลลี่เจ้าทะเลลึกพอดีนะครับนี่เคลียร์ไป ไอ้ไอ้แม่เหล็กนั้นนะได้อะไรก็ตามสมมุติว่าแบบพุกก็ได้อะพุกก็ดีนะเพราะว่ามันจำนวนเยลลี่อะไรเงี้ยแม่งเอ้ยออกแม่เหล็กนะครับตอนนี้แม่เหล็กเราก็แรงจัดๆอยู่แล้วนะขนาดแบบธรรมดานะยังไม่ได้สไลด์ถ้าสไลด์ไม่ต้องพูดถึงเออไม่ต้องคุยกันเลยอะสไลด์อะมันโดดมันโหดจัด มาตอนนี้จบ map นี้ครับ ไม่รู้ map ต่อไปแต้มแต่ยังได้อยู่หรือเปล่าเมื่อกี้อันดับเก้านะครับเข้มเข้มตึงๆอันตรายอันตราย นี่เก็บขวดเลือดมา ผมว่าไม้นี้สองพันเนี่ยสบายอยู่แล้วลุ้นถ้าว่าจะขึ้นสามหรือเปล่านะ แล้วก็นี่คุณดูดิไอ้สมบัติชิ้นแรกอ่ะมันเป็นสมบัติที่เก็บ stack ยากนะนี่ผมวิ่งมาเพิ่งเสร็จไปสอง skill นิดหน่อยนี่ก็จะเต็มแล้วเนี่ยหัวเต็มแล้วมั้งน่ะ คือแบบเราเก็บเยลลี่เยอะจริงนี่ นี่แล้วก็มีเจลลิโก้ยิงมานี่ดูดมาดูดมาดูดมาครบรอบแล้วก็ปั๊มปั๊มสวยงามสวยงาม นี่ตอนนี้ขึ้นอันดับเก้าแล้วครับแล้วก็ขึ้นอันดับแปดก็สวยหรู ไม่แน่นะไม้เนี่ยจะขึ้นอันดับหนึ่งได้เลยนะ เห็นไหมกลายเป็นว่าเอ้ยเราไม่ได้วิ่งไม้แรกก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรเพราะสุดท้ายมันแต้มมันตีกลับมาอยู่แล้วนะครับสมมติคือแต่เราดูดีเราพูดได้ไงถ้าดูไม่ดีก็อาจจะเป็นหนังคนละม้วนก็จะรู้สึกเอ้ยทำไมกูไม่วิ่งตั้งแต่ไม้แรกวะก็เหมือนกันมันอยู่ที่สถานการณ์แหละคือถ้าถ้าสถานการณ์มันดีอ่ะมันก็หาคำอธิบายได้หมดไงแต่บางทีสถานการณ์มันแย่อะไรเงี้ยเราก็หาคำอธิบายให้มันไม่ได้อุ้ยเสียดายไปทำลาย เอ่อสองพันสบายนะครับนี่ตอนนี้อันดับห้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามีชุบโอ้ยแล้วก็พอสมบัติชิ้นแรกเนี่ยมัน stack เต็มในชุบมันก็ใช้ได้อยู่นะไม่เท่าสมบัติไข่แต่มีน้ำมีเนื้ออยู่ถ้ามันเต็มซึ่งเราเต็มตั้งแต่แรกๆอยู่แล้ว สบายบื๋ยอันดับสามก็ขึ้นไหว อันดับสองไม่รู้แต้มห่างแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรา skill เนี่ย skill เราเนี่ยก็กว่าน่าจะเยอะประมาณนึงแหละ เนี่ยปั๊บปั๊บนี่เข้ามานี่ดูเข้ามาหาแล้วก็ระเบิดพุไปอีก นี่ครับนี่จะแซงแล้วครับจะแซงอันดับสามแล้วสบายสบายแซงแน่นอนแซงแน่เรียบร้อยหูยอันดับสองไม่ไหวว่าห่างกันเกินไปหน่อยแต่แม้ถัดไปน่าจะขึ้นได้เพราะว่าแก๊ปมันใกล้มากแล้วเอ้ยมา ชุบทีนึง นี่ดูเข้ามาครับเออตอนนี้จะ สองพันสี่ร้อย ถึงแม้ลูกเหมือนจะไม่ถึง อุ้ยตามไม่เยอะนะตามร้อยกว่าล้านเองไม้เก้าเนี่ยผมว่ามีลุ้นขึ้นระดับหนึ่งที่ไม้เก้าได้แหละ ขอตัวเจ็บรีโดยเร็ว เอ้ซากุระก็ ขอลองรีดูหน่อยผมว่ามันยังโอ้โห เฮ้ยหรือว่าอัศวินดีวะ มันหรือไม่ work วะหรืออัศวินเราจะ อ่ะขอรีดีกว่า โอ้ผมว่าเอา สมุนไพร buff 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 มันสอดคล้องกับ buff เรา เฮ้ยผมว่าฟันเฟืองไม้นี้น่าจะครบอีกทีหนึ่งก็แบบวะได้ไหมสี่กล่องอู้ โอ้โหไม่ไม่มีฟันเฟืองแต่ได้ stack ทำลายมาผมว่ามาไม้เก้าจะสายไปหน่อยว่ะตอนนี้เราชิ้นละสี่หมื่นหก บวก buff อีกสองสามหมื่นก็ เจ็ดหมื่นอยู่นะชิ้นหนึ่งอ่ะ ไอ้ buff ทำลายเนี่ยมาช้าไปหน่อยนะ เออเท่ากับว่าแหมมันอยากให้เราเล่นทุกสายจริงๆนะคลิปเนี้ยเออแต่ผมว่าตอนเนี้ยแนวทางที่เรา draft มาอะไรเงี้ยก็ยังอยู่ในคุมธีมในสาย สายนี่นะสายเยลลี่อยู่นะในความเห็นของผม เออ ไปนี่ครับนี่ เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ทันได้สังเกตเลยถ้ามันทำลายตอนที่มันไอแปลงร่างนี่มันจะถูกเปลี่ยนด้วยปะนะเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอดูก่อนรอมันฉายแสงอีกสักรอบหนึ่ง แต่สมุนไพรเนี่ยตัวคุกกี้ไม่ได้ผลิตเยลลี่อะไรเลยแล้วก็สเลงก็ผลิตเยลลี่น้อยนะครับ อุ้ยผมจะเห็นไหมเนี่ยไอช็อตทำลายไอช็อตที่เป็นเยลลี่หมีจากไอเยลลี่เจ้าทะเลอ่ะโอ้ยไม่เห็นทั้งหมดก่อนแน่เลยว่ะนี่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  ดูไม่ทัน <laughs> ดูไม่ทันจริงๆอ่า นี่นี่นะครับแต่คือโอ้โหแต่ได้ได้ buff legend มาขนาดนี้ผมว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าบวกลบคูณหารแล้วก็พอได้อยู่วะวะแต่ stack เราขึ้นช้าอยู่แล้วอ่ะเราไม่ได้เล่นทำลายอ่ะก็จะไม่ค่อยดีขนาดนั้นมั้ง นี่นี่นี่ นี่ตอนนี้เราขอดูทำลายหน่อยชิ้นละเท่าไหร่จ๊ะ เนี่ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้มันโล่แตกรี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 มาอันนี้ผมรีมาแล้วคือโล่แตกมันมีส่งผลเยอะเพราะว่าเยลลี่ผิดเพลิตอนโล่มันก็มันมีเอฟเฟกต์ของมันอยู่นี่อันนี้เป็นร่างร่างถือฝนอยู่แต่แต้มไม่ได้หวือหวาเท่าไม้เมื่อกี้นะเอาวะไม้สุดท้ายเนี่ยผมบอกแล้วว่าต้องเป็นตัวตึงๆหน่อยนะ ตัวตึงๆหน่อยไป ตอนนี้พันสี่แต่จริงๆนะไม้อย่างนี้ก็ขี้หมูขี้หมานี่ก็ พันสามพอเวอร์ก็ผมว่าสอง ไม่มีชุบเนาะสองพันอาจจะยากหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้แบบจะมีขวดเลือดให้เรา วน เอ้ยแต่ได้ขึ้นบนเอ้ยไม่ได้ดิตัวนี้ bonus time ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไร มันไม่ได้เปลี่ยนเยลลี่ bonus time เป็นแสงแต่ผมว่าจาก bonus time ก็ต่ำๆก็สามร้อยล้านแล้ววะ สามร้อยสามร้อยล้านเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้ผมไม่ตัด bonus time แล้วกันนะดู bonus time เนี่ย แล้วก็ทำไมตัดเอ้ยทำไมที่ผมกดออก เออว่ะหรือจะวิ่งต่อดีวะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยหนึ่งเก้าห้าเก้านะครับผมต้องไปตรงไหนอุ้ยแต่เสียดายมันมันไม่ดูมีลุงอ่ะ หนึ่งเก้าห้าเก้านะครับหนึ่งเก้าห้าเก้าคุณดู bonus time อันนี้อันนี้ bonus time เลือดน้อย หนึ่งเก้าห้าเก้านะครับอุ้ยสี่ร้อยแล้วครับตอนนี้สี่ร้อยล้านห้าร้อยล้านก็ถึงละ ห้าร้อยล้านนะครับผม ผมว่าวิ่งต่อละมั้งเนี่ยจุดนี้ก็โอเคอยู่นะครับหรือว่าควรจะออกไม่เอาผมว่าวิ่งวิ่งมาแล้วแหละ ผมผมไม่มั่นใจเรื่องจุดเกิดเมื่อกี้ด้วยถ้าเรากดใหม่เมื่อกี้มันจะเกิดขึ้น bonus time ปะ อ่าใครมีใครมีข้อมูลบอกหน่อยแล้วกันรอบหน้าจะได้เล่นแบบนั้น เอออุ้ยจริงๆแอสโซนัทก็น่าสนใจอ่า ระยะมันอาจจะสั้นไปว่าแอสโซนัทเนี่ย stack มันไม่ขึ้นเลย stack ทำลายแทบจะไม่ช่วยอะไรเลยรีดีกว่า ผมว่าเราควรจะเป็นตัวที่วิ่งนานๆหน่อยไหม โหแต่ละตัว ไม่มีนานเลยสักตัวเอ้ยนี่ไงมาแล้วตัวนานของเราไซบอกไซบอก ไซบอกนี่นานจัดอ่าแล้วก็มีตัว กล่องว่ายังไม่ได้เฟืองเลยอ่ะได้เฟืองไหมรอบเนี้ย เปิดช่วงโอ้โหไม่ได้เฟืองแต่ออกลูกไฟ ไอ้นี่คุณดูดิผมไม่ได้เฟืองมากี่ไม้อ่ะนี่คือถ้ามันเกลือๆก็ประมาณนี้ได้เลยนะอ่ะรอบนี้ได้ได้ลูกไฟมาก็นิดหน่อยช่วยเรานิดหน่อยแต่ไม่ได้มากอะไรนะครับก็เหมือนใน stack อ่ะผมว่าก็ feel เหมือน stack ทำลายเมื่อกี้นะตอนแรกก็คิดว่าจะได้ใช้สรุปไม่เฮ้ย แต่แต่ถ้าไอไอช็อต bonus time เมื่อกี้ถ้ามันเกิดใหม่แล้วมันรี bonus time เนี่ยผมว่าเราพลาดนะที่เรากดล่างมาต่อเพราะว่าเมื่อกี้ตอนลงมาจาก bonus time เหมือนจะได้แต้มไม่ไม่ไม่ถึงร้อยใช่ไหมแต่สมมุติถ้าเราเอาตัวใหม่ในไม้สิบอะแล้วให้มันขึ้น bonus time แต่แรกเลยอะมันน่าจะต่ำๆก็สองสามร้อยก็น่าจะได้อยู่ ผมคิดว่าน่าจะเป็น play ที่ผมพลาดเมื่อกี้ผมน่าจะลองเสี่ยงไปดูหน่อยเนาะเพราะว่ามันได้เพิ่มขึ้นมันไม่เยอะ อ่าโอเคอ่าเมื่อกี้พลาดจริงพลาดจริงพลาดจริงมาเดี๋ยวต่อกันที่ไม้นี้นะครับไซบอกไซบอก ไซบอกเนี่ยตอนนี้มันพุ่งก็ทำระยะได้แบบโหดจัดเออฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมว่าแต้มเนี่ยสองพันเนี่ยผมว่าถึงชัวร์ แต่จะจบที่สองพันเท่าไหร่ต้องรอดูผมว่าสองพันชัวร์นะค่อนข้างชัวร์เลยเนี่ย นี่ยังไม่ทันสัตว์นี้ยังไม่ทันจะได้ใช้เลือดอะไรนี่ก็พันล้านแล้วนะครับแล้วมีขวดเลือดฮิวขึ้นมาอีก เออแล้วก็ด่านนี้เนี่ยแต้มมาเขาเออเนี่ยแต่ตอนนี้เดี๋ยวเขาด่านแต้มน้อยแล้ว คือ สองพัน ผมคิดว่าไหวแต่จะมากกว่า สองพัน เนี่ยผมว่ายากแล้วผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นจุดที่เท่าไหร่เพราะเดาเลขยากมากเนี่ยอยู่เนี่ยสิ่งขวางให้ทำลายก็น้อยเยลลี่ตามด่านก็น้อยมาเลยแต้มแต้มโดยพื้นฐานมันน้อยอยู่แล้ว เออนี่ครับ แต่ก็อันดับหกแล้วนะเฮ้ยผมลืมดูอันดับไหมเมื่อกี้เลยว่ะ เมื่อกี้อันจบอันดับเท่าไหร่ว่าลืมดูจริง เออนี่พันหกนี่ skill สัตว์เลี้ยงเพิ่งใช้ไปหนึ่งก๊อกเองนะครับ ยังเลยตั้งสองก๊อกยังไงก็สองพันยังไงก็สองพัน ว่าสัตว์เลี้ยงให้มาอีกสองก๊อกเนี่ยผมคิดว่ามันมากพอที่จะ skill ได้อีกรอบหนึ่ง ซึ่ง skill รอบหนึ่งเยอะนะสำหรับไซบอกว่า skill นาน นี่มีอันเมื่อกี้คือ buff ไอ้เมื่อกี้ที่ได้มาไอ้ไอ้ลูกไฟอ่ะนะครับเออก็เออได้ระยะก็ดีอ่ะเฮ้ยเกินสองพันว่ะสองพันสี่ไม่แน่นะมีแต่สามพันปะเนี่ย ตอนนี้ชุบหมดแล้วถ้า skill ทันผมว่ามีลุ้นสามพันนะคือถ้าเราแบบไปโป๊ะเชะเจอจังหวะจุดที่ด่านนี่มันมีเยลลี่เยอะๆแล้วก็ระเบิดรัวๆอะไรเงี้ยแต่ทำลายสิ่งขวางนี่อย่าไปนับนะครับตอนนี้คือแทบจะไม่มีประโยชน์เลยว่ะ กลายเป็นว่าพอแต่พอมันไม่ตรงสายนี่ stack ไม่ขึ้นเลยเนาะแต่ถ้ามันตรงสายเนี่ยไม้เดียวก็ขึ้นเยอะแต่คือเราไม่ได้เล่นสายทำลายไงตอนนี้คือแบบทำลายแบบกลุ่มกิ่มแบบกลุ่มกิ่มนะครับแบบแค่ก้าวเท้าซ้ายแต่ยังไม่ได้เข้าเอาเท้าขวาเข้าไปเข้าไปแค่เท้ายังไม่ไปทั้งตัว นี่ก็ <laughs> สามพันสองแล้วนะชุบอะไรหมดแล้วก็คือ skill ก็ไม่ทันหรอกเพราะว่าด่านในสุดท้ายมันไม่มีขวดเลือดใหญ่ฉะนั้นเนี่ย สามพันสี่อ่ะสามพันห้าไปมีรู้นะสามพันห้าไม่น่าถึง สามพันสี่อยู่นะเออแต้มโอ้ยแต้มรวมเท่าไหร่วะเนี่ย เยอะจัดอะผมว่าเยอะมากนะครับเพราะไม้หลังๆนี่เราตึงมากอุ้ยหมื่นสี่ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ